พวกมันมาบ้านหลายคัน
หลายคันเลย
กูบอกมันมาบ้านกูบอกมันมาบ้านเต็มเลย
ไปอยู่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 
ฮัลโหล กูบอกมันมาบ้านมันเอากู
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไฟนะอย่าเพิ่งไฟนะอย่าเพิ่งไฟนะรอก่อน
ไม่ผมอยู่ในบ้านมันมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
บ้านมันพี่บ้านมันพี่บ้านมัน
ไปกลางไปพี่
บ้านใครบ้านมันหรอฮัลโหลมาเล่นด้านบนมาเล่นด้านบนไอ้ลาขึ้นมาไอ้ลา
ไปบ้านมันดิไปบ้านมันเทดิ มันไม่มียากันเร็วๆรีบใส่มันไม่มียากัน
ใส่ได้ใส่ได้พี่เต็มผมได้
เล่นปืนเยอะๆเล่นปืนเยอะๆมันสู้ไม่ได้หรอกมันเล่นปืนเยอะๆเว้ย
เยอะๆปืนเยอะ
ยิงกดมันอย่าให้มันเล่นไอ้เหี้ย
เราเติมเยอะเราเติมเยอะรีบเข้าไปยิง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 
เล่นปืนเยอะๆหลายๆคน
ยิงไม้ดิยิงไม้มาดิยิงไม้มาดิ
ศพมันด้วยน้องฟังกูกักศพด้วยกักศพมันด้วยกักศพมันด้วย
มารีบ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 มา
ศพออกอ่ะอุ้มศพออก
บ้านพี่ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อย
มา
วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด
วาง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 
รีบมามาให้หมดเร็ว
ระเบิดแล้ว
ต้องระเบิดบ้านนะ
วางแล้ววางแล้ววางแล้วเข้าเลย
มาเร็วเร็วเร็ว
มารีบมา
ไปวางระเบิดแล้วน้องเข้าไป
กำลังไปกำลังไป
มันตียากันอยู่มากเลยวิ่งไปเลย
ไปไปไป
มันมียากันมันมียากันมันมียากัน
พอแทนอ่ะกูอยู่ไกล
มาเติมหน่อย
รีบมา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  MK รีบมา
รีบมาเติมหน่อย
บ้านรีบมาเติมดีบ้านอ่ะบ้านมันอ่ะเรื่องรีบมา
มารีบมาหน่อยเฮ้ย
ไหวไหวไปเก็บไหวออกไป
ยากันไม่ต้องกินยากัน
ไปเอาโซ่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 
ระวังจะชน
ซีเจ็ดกำลังไปบ้านนะซีเจ็ดกำลังไปบ้านมัน
ระเบิดประตูนี้ระเบิดประตูนี้ระเบิดประตูนี้
หน่อยระเบิดตัวหน่อยระเบิดตัวหน่อย
ระเบิดประตูนี้
ระเบิดตัวหน่อยคิว
ประตูนี้
ระเบิดตัวหน่อยเพื่อนระเบิดพี่ระเบิดหน่อย
ปืนเยอะดิปืนเยอะ
ไม่ทันหรอกเชื่อกู
ไอ้มึงไปตายแล้วกูบอกเลยกูบอกเลย
ระเบิดบ้านให้หน่อยระเบิดบ้านให้เพื่อนหน่อย
เพื่อนเข้าบ้านไม่ได้ว่ะเฮ้ยเอ้ยมีระเบิดป่ะ
ฮัลโหลระเบิดเอาเพื่อนออกมาชุบด้วยเห็นเพื่อนไหม
เพื่อนโดนในบ้านเต็มเลย
ปืนมันป้า
ขอ
ปืนมันไหม
ล้ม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  บ้านเขาแค่เล่นบ้านเขาแค่เล่นไหวนะเว้ยบ้านอ่ะเขาแค่เล่น
มึงดูซีเจ็ดมันด้วยนะอย่ามันมาเอาไหน
มันดีโมกันเองมันออกมามันดีโม
เฮ้ยเอาดิเอาอุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมา
อุ้มศพมันออกมา
ออกมาเลย
ลมเตรียมตัวเตรียมตัวเหมือนจะมีเหินมา
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ฮัลโหลฮัลโหลเอาศพเพื่อนออกมาชุบด้วย
รับเพื่อนหน่อย
มันอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปแย่งศพมึงศพเพื่อนหน่อย
รับเพื่อนหน่อย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
สำคัญเพื่อนสำคัญเพื่อนสำคัญ
MKK รีบมา
ไปร้านเสื้อแบบชุดบั๊กไอ้เหี้ย
เยอะมาก
ไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
มาช่วยตู้หน่อย
มา
ชุบเพื่อนดิใครจะชุบเพื่อนเลย
มาช่วยตู้อู้หน่อยโดนไล่
อยู่นอกหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
เฮ้ยเอเลเคหน้าบ้านช้าจังวะ
เอามาตบมาต่อยบอลหน่อยพี่
หลังบ้านนะหลังบ้านปะ
เอาเลยเอาตัวไป
อุ้มไว้อุ้มไว้พี่อุ้มมันไว้อุ้มไว้
ไม่เล่นไม่เล่น
ชุบเพื่อนหน่อย
ล้างเพื่อนหน่อยล้างเพื่อนหน่อยเร็วต้อง
ชุบกันหน่อยคอกันหน่อยคอกันหน่อยหน่อยชุบเพื่อน
ชุบมันชุบมันชุบอยู่เห็นเปล่า
เอาไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอเอาอุ้ยมีเพื่อนรักด้วยอุ้ยเย็ด
ปืนอ่ะ
มาแล้ว
ต้องมาอีกอ่ะเนี่ย
โอ้เพื่อนเราหมดแล้วเนี่ย
ในบ้านเราโดนเยอะนะในบ้านเราโดนเยอะนะ
น่าจะไฟแพ้อ่ะกูจากการคาดคะเนแล้ว
ว้ายตัวตลกไอ้เหี้ย
พี่โดนคือแล้วหนีเลยหนีเลยหนีเลย
ถอยได้ปะ
โอเคถอยถอยถอย
ถอยฟังคำว่าถอยไหมยิงให้อยู่
ยิงดิ
ว้ายอดเล่นอีกแล้วเออ
แซมขึ้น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 
ออกเลยออกเลยเอาศพมันได้แล้วออกเลยอันนี้แผนใครน่ะ
เราเติมวันเช้าไว้ไอ้เหี้ย
ไม่กูรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงกูปล่อยให้เล่นนะ
ไอ้แจ็คช่วยกูหน่อยแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คมันรักเพื่อนมันมากเลยเห็นกูไม่เนี่ยกูโดนบัมอยู่ใน35เนี่ยโง่
พี่แจ็คเอาไปพี่แจ็คเอาไปพี่แจ็ค
เกมไหน
มันคิดได้มันวางแผนได้แต่มันไม่เข้ากับสไตล์ที่พวกมึงเล่นกันที่กูคิดนะของเรามันต้องไฟอย่างเดียว ไฟตรงๆแล้วคนครบเล่นกระจายกันไม่ได้เรื่องการเติมเราก็รู้กันอยู่ว่าเติมกระจาย ต้องเล่น
เราลงไปเล่นก่อน
มันต้องเล่นให้ถูกแบบไอ้นี่แต่ก็ไม่โดนเยอะมานี่มานี่เดี๋ยวกูแก้ให้
ผม reset บ้านนะพี่
ไอ้ขอเช็คหน่อยได้ไหมใครที่อุ้มอยู่
จะหลุดกันเพิ่มเพราะว่ารีไดมอนด์เฮดตั้งหลักได้แล้วนะ
ใช่พี่ ไอ้กดหน่อยใครที่อุ้มอยู่กดหน่อย
มีใครว่างไหมเจอกู บนไอ้กระดาษตึกแดงข้างบนหน่อยกูมีเวลาคุกก็อุ้มกูหน่อยสักคนมีปะ แถวๆนี้อยู่แถวๆนี้มีไหม
พี่ยิงพี่ยิง
ไม่ใครล่าอยู่ไฮวีอ่ะไฮวีเหินใหญ่
กูลากอยู่
เอ้ย
ลากอยู่เนี่ย
มีใครไม่ได้อุ้มศพไหมมีบ้าตรงเนี้ยมีป่ะ
อุ้มผมยิงไปคุกใหญ่แน่เลยวะไม่มีใครอุ้มกูเลย
ไปช่วยพี่ช็อปหน่อยไปอุ้มแกหน่อยไป
ตรงไหนพี่ อยู่ไหนล่ะ
ทักไปหาแกทักไปหาแกแล้วให้แกส่งโลให้มึงอ่ะ
ไม่มึงบอกว่ามึงอยู่ไหนก็พอ
ผมอยู่แถวสภาเก่าอ่ะ ไอ้ควายมึงโง่จังวะไอ้เหี้ยฮะกูว่าแล้วทำไมแก๊งมึงกระจอกหัวหน้าแก๊งมันโง่อย่างนี้ไงไอ้สัตว์เอ้ยสบายช้ามึงเป็นรอพวกกู
ได้
มันลากเพื่อนเราแล้วอ่ะไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
อย่าใจเสีย
อยู่ในบ้านเลยนี่หว่า
เจอกูไอ้ตรง
ขออนุญาตเข้ามาดีนะคะ
ข้างโรงพยาบาลได้บ้านโรงพยาบาล
กด X ให้หน่อยค่ะ
กูจอดแอบ
อยู่โรงพยาบาล
กด X ให้หน่อยค่ะ
โรงพยาบาลเก่า
แดกตีนไหลตัด
โรงพยาบาลนี้แหละโรง
กด X ให้หน่อยนะคะฮัลโหลได้ยินไหม
อยากแดกตีนไหลตัด
ทันนะเนี่ยเหลือนาทีเดียว
ทำไม3-4แรงจังตามไม่ทันเลย
เคอยู่ไหนวะลืมแยกกูแยก
เพื่อนแต้ม
ขับไม่แรงเองป่ะขับไม่เป็นเองป่ะครับขับไม่เป็นเองหรือเปล่า
ผมบางตาม
แต้มตียางตัน
ไอ้เหี้ยทำไมปกติมันช้าอย่างนี้วะพี่
เย้นิดเดียวเองมันจะคาตีนกูอีกแล้ว
ใจเลยเหี้ยโคตรกากอ่ะคน
ไอ้แม่งคาตีนน่ะไม่ต้องเล่นน่ะเหี้ย
มีบัตรประกันไหมคะ
ไม่มีครับ
ไปหาไล่เคสนะพี่
หนีดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นกูว่าใจเย็นก่อนดีกว่า
ไม่ได้ฮะไม่ได้
รอก่อน
เยอะตำรวจเยอะอยู่ตำรวจเยอะอยู่
ใช่ใช่รอก่อนใจเย็นใจเย็น
แต้มเร็วๆแต้มทำอะไรเร็วๆ
มอไซค์อยู่ข้างล่างใต้ตีนนะ
แป๊บนึงมันตียางตัน
โอ้ยเหี้ยมันรีกันยากันตันไวมากเลยนะไอ้เหี้ยกูจกมันมาแม่งมี2ขวดทุกเกือบทุกคนเลย
มันมาพร้อมกันเว้ยแต่เราอะไปไม่พร้อมกันเฮียเราอยู่คนละโยชน์เลยอะ
มัน
จะไปเคทางไหนวะ
กระทันหันเลย
ลงไม่พร้อมกันด้วยพี่มันก็เลยเสียอย่างนั้นอ่ะ
ใจกับพี่บ้าน MKK
จะบอกนะว่าคืนนี้เราจะโดน
ไม่โดนหรอกพี่วันนี้
เราช่วยเคสให้ได้นะตอนนี้อย่าให้มันเออนะ
1309ครับผม
ไม่มีตังค์ครับผม
พี่ตอนนี้
อ๋อตกดีไหมครับเนี่ย
ไปเลยครับผม
ไปหา
ไปเก็บหน้าบ้านเลยครับผม
กูคอค่อยเรียกกูเดี๋ยวกูช่วย
พอดีไม่รับปิดหน้าบ้านดีครับผม
ไม่ตามไปดิพี่แต่เดี๋ยวตอนนี้พี่ต้อง
จ่ายสดได้ไหมครับมีพอดีจ่ายสดได้ไหมครับผม
พี่ผมว่าเดี๋ยวมันจะมั่วซั่วไปหมดนะพี่เดี๋ยวเหมือนวันนั้น
ช่วยเคสช่วยเคสไปรุ่นช่วยเคสหน่อยเว้ย
ก็คือช่วยเคสนะพี่นะใช่
พี่
ลากกี่คนอะครั้งนี้
บดไล่ไป
ลากเยอะอยู่นะ
ผมอีก10 นาทีเออละ10 นาที10 นาที
DMH
กดเงินหน่อยไหมครับพี่
มาครับผม
อ๋อพี่ครับ
ไปเก็บหน้าบ้านMKเลยเก็บไว้คิวอะบอกมันพี่ชักให้ไปเก็บ
อย่างนั้นนะพี่
บอกไปเองวันนี้
หัวละล้านมันเนี่ยใช่ไหม
มันเติมช้าบางคน
หัวละ10 ล้านเนี่ยถีประเด็นนะ
ไปเก็บมันไปเก็บมัน
อ๋องั้นนะ
ได้ขับปกติปะ
มันมากันบึ้มบึ้มอ่ะเรามา
เอาพี่ผมได้อะไรกินข้าว
เรามากระปิดกระปอยอะช้าเหลือเกินอะ
เอาพี่วันนี้ผมได้อะไรกินข้าวนี่ในตังวันนี้ผมจะกินอะไรนี่พี่
ไม่ได้เช็คคนด้วยป่ะพี่
เฮ้ยชวนกูเยอะไปแล้ว
ว่าใครอุ้มบ้าง
ขอโทษครับผม
เจอ
น่าจะ6-7 คนนะอยู่ในบ้าน
จะ
ถึงนะครับพี่พี่ใจร่มๆหน่อยนะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เตรียมระเบิดไปด้วยนี่ใช่ไหมไอคิวได้เตรียม
มันไม่มีอะไรพร้อม 100% หรอกเชื่อกูไหมที่คุยกันไว้ไม่มีใครทำได้ 100%
มันเยอะปะ
กูก็บอกแล้วมันจะมี
ไม่มีสักคนนะพี่ไป
แจ๋ว
ครับผม
นี่ก็เป็นอย่างนี้ไหม
เว้ย
รอช่วยเคสเพื่อนที่อุ้มก่อนไหมพี่ตัวหลุดก็ช่วยกันอย่างนี้โอเคไหมพี่รู้ปะ
มึงต้องรวมกลุ่มใหญ่แล้วคบเพื่อนด้วย
มากลุ่มใหญ่บ้านก่อนมากลุ่มใหญ่บ้านก่อนเราอยู่บ้านกันเยอะก็กลุ่มใหญ่บ้านก่อน
ตอนน่าจะกรุ๊ปใหญ่เฝ้าบ้านไปเลยเนาะไอ้แบบอยู่แม่งให้อยู่บ้านมันให้หมดเลยไม่ทันหิวโซ
ผมกับไอ้นมหมีอยู่ตึกเดียวกันนะพี่ไอ้ตึกใกล้ๆธนาคารใหญ่อะธนาคารบนนะพี่
กูประมาณ20 นาที
ไอ้ตลอดเข้าบ้าน
เปิดประตูบ้านได้ทำไมอ่ะมึงเปิดประตูให้ตำรวจทำไมอ่ะ
คนหน้าคุกยังอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
แต่พี่ผมมาแล้วประกอบใหม่อ่ะพี่เห็นไหม
ผมอยู่ในคุกนะพี่
คุณนายกคนนึงศพหาย
ในคุกมีคนแหกป่ะ
เจอกูวะ
มีเวอร์เช่อะแต่แหกแก๊งอื่นอยู่
เคสอยู่ในเมืองหมดเลยพี่ตอนนี้ที่กดมานะ
อ๋อแล้วก็เหมือนมีทางออกนอกเมือง เอาไงฮอมา
รียากันก่อนพวก
ข้างหลัง
ที่ชอบมีคนไปรับอย่างพี่
แล้วมีแล้วไปรอเลย คนลากอย่าไปลากไกลนะโดนไดมอนเฮดนะไดมอนเฮดรวมทุกอย่างแล้วนะอยู่ในไม่มีของเลย
ลูกอมยิงได้ไหม
ลากโซนบ้านพีจี
มันลง
วัดแถวอะไรแต่ไม่ต้องเข้าบ้าน
บ้านเรามีเคส
อะไรมันมาหน้าบ้านเหรอ
ปั๊มแถวบ้านพี่ปั๊มแถวบ้าน
ไม่เห็นหรอ
เห็นอยู่
อยู่ข้างหลัง
ตอนนี้กูต้องการไฟย่อมเซ็ตของเลย
ยิงได้ป่ะยิง
เจ็ด
ไม่ถึง
เอาละเว้ย
ใครหลุดวะ
เดี๋ยวรอเพื่อนแหกคุกมาเดี๋ยวมารวมเสร็จปุ๊บรวมกรุ๊ปใหญ่เดี๋ยวจะเริ่มไฟย่อมแล้ว
กูโดดข้างล่างนะกูโดดข้างล่างไม่อะไรเพื่อนเดี๋ยวกูอยู่บนไป
เดี๋ยวไฟย่อมเพื่อนกูหน่อยสัส
หน้าบ้านซับเพื่อนดิ
แต่ในไอ้ของคุกในเมืองช่วยเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวจะไล่ช่วยเพื่อนละ
เลิกให้เพื่อนช่วยถ้าถอนไล่คันเดียวเว้ยหาเราตัวรอดได้ตัวเองอ่ะ
ถามอะไรเดี๋ยวไอ้ใครมีใครสมบูรณ์ไหม
ในบ้านเข้าได้ไหมยางแตกของยางอันนี้
ห้ามเข้าบ้านนะที่ออกเข้ามาแล้วเมื่อกี้
มาเข้ามา
ได้ใช่ไหมบ้านเข้าได้ใช่ไหมยางแตกของนะ
ได้เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เปิดตัวทิ้งไว้หน่อยแล้วก็รถอย่างเดียวก็เติมน้ำมัน
ไม่ดูลงแล้วนะ
ไอ้มันไม่ได้ไปมึงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ไม่ทันแล้วลงมาละ
ไม่น่ารีบลงเลยอ่ะมันเอาปืนเดี๋ยว
สองคนในคุกออกมายัง
กูเจอไทยรักไอ้สัตว์
เอารถ
ผบหลายคัน
ตัวพี่ผมรอดนะผมของผมเป็นเคสยกพี่
ทำไมอ่ะ
เข้าออกบ้านไม่ถึง5 นาทีไม่ว่าจะเป็นศพหรือว่าไม่เป็นศพห้ามเข้าออกบ้าน5 นาที
ก็รีบมารีบมาเติม
3 คันละ
อ่ะสมองหน้าบ้านเหรอ
อันนี้ทุกเคสเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นห่อหรือไม่เป็นห่อ
จะเออแล้ว
ห้ามอะไรนะ
อยู่ข้างบนนี่คอสามคุย
ถ้าไม่ถึง5 นาทีห้ามเข้าออกบ้านดินไปเนี่ย
หลังบ้านจะเออแล้วมาไอ้นี่หน่อย3 คัน
ไปดิไปช่วยมันดิไปช่วยบัมดิข้างบนเขาเห็นปะเขาบ้านเราอ่ะ
เย้ยโดนยิงตกว่ะเฮ้ย
กูขอเมมเคสเพื่อนก่อนนะเว้ย
ไม่พี่
เฮ้ยฮอเข้าบ้านเราอ่ะฮอจะจอดไหนบ้าง
ขึ้นรถไป
เติมได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเผื่อแบบจับได้แล้วมันมาเติมอ่ะ
ขับรถออกมาบัมตำรวจหน่อยบนเขาอ่ะมาหน่อย ขับชนอย่างเดียวมีหน้าที่ขับชนอย่างเดียว
พี่ยื้อได้อยู่พี่เชียว ถ้าไม่ไหว
ขับชนตำรวจอย่างเดียวไม่ต้องขับวนขับชนเลยไม่ต้องวนไม่ต้องดมกลิ่นชนเลยชนอย่างเดียวชนไปงั้นน่ะ
ไอ้แจ็คเจอเคสบ้างมีใครเจอเคสเพื่อนป่ะ
เมืองเยอะพี่เล่น
เอางี้เอางี้กูขอแบบในเมืองได้ป่ะสายไล่เคสอะเอาในเมืองก่อน
เออเจอไหม
ง่าย
เจอไหมมาดิ
เดี๋ยวมันลากนอกเมือง
บอกให้พี่บอกให้
แถวบ้านมันอะไรมันออกมา
มันไล่ตรงเนี่ยอัง
บ้านก็ได้นะ
องุ่นอ่ะองุ่นแล้วก็บ้านปั๊มดีปั๊มอะไรวะ
ซับเพื่อนหน่อยซับเพื่อนหน่อย เพื่อนโดนตำรวจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮอไม่ยิงยากูอย่างเดียวเลยสัตว์ยิงให้หน่อยดิได้ปะบนหลังคาบ้าน
ในเมืองนะ
บนหลังคาบ้านไม่ได้
ไม่
อยู่บังให้อยู่บังให้อยู่ไป
เหี้ยตัวตลก
ชนกันเอง
ว่าคุยอะไร
5 นาที
กูจะเข้าบ้านแล้วนะเพื่อน
กูได้ปั๊มให้อยู่
พอลงนะ
ซ่อมรีบออกรีบซ่อมรีบออกรีบซ่อมรีบ
ลงลง
อ้าวคว่ำไปแล้วหนึ่ง ตรงนี้หลุด มันคัด
เขาอยู่ในตำรวจอยู่ในบ้านนะพี่
รีบบอกเลย
ไอ้ตลอดฮออยู่หลังบ้านฮออยู่หลังบ้าน
เฮียจะออกไงเนี่ย
หลังบ้าน หลังบ้าน
ตกแล้วนะ
จะปิดตัวจะ
ไป
ไม่ได้พี่กดให้ผมเลยดิ
5 นาทีของผมเปิดนะ4 นาที4 นาที
ยาการไม่แดกบนรถได้ป่าวะคุณดู ได้
ออกได้ปะออกเลยได้ปะ
ตายน่ะ
เอาผมออกมาละเคสนึงพี่เดี๋ยวไปละ
เลยตีเลยตีเลย
พี่เคสเพื่อนนั่นอยู่อีกเคสนึงข้างในอะพี่
แจ็คเจอเคนอแจ็ค กดวงเข้ามาวะ
ช่วยเพื่อนได้เคสหนึ่งนะ
สวย
ตรงกลุ่มใหญ่เพื่อนเพื่อนรวมกันที่บ้านนะ
เราจะช่วยเคสกันเป็นแบบกองโจรไหมเพื่อนหรือจะกรุ๊ปใหญ่อยู่บ้าน
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กองโจรไม่เหมาะกับแก๊ง
อยู่บ้านใช่ไหมโอเค
ตาย เติมช้า
กูอยากรู้เมื่อกี้กลุ่มใหญ่อะที่แรกมึงอยู่หน้าบ้านมันอยู่ดีๆมึงทำไมมึงหายจากหน้าบ้านมันไปหมดวะกูบอกแล้วมันเข้ามาดีร้านเนี่ยแต่มึงออกจากหน้าบ้านมันวะไม่เข้าใจมากเลยบอล แต่วะ
น้อยกว่ามันนะพี่เท่าที่ผม
สวัสดี
ขับรถเล่นเนี่ยขับรถชิลไงไอ้เหี้ย
ไม่มันไม่ได้ชิวมันชอบมีคนเรียกให้ไปช่วยใช่ไหมล่ะมันก็ออกไป
ใช่ใช่ใช่พี่ชอบพูดถูก อย่างที่พี่ชอบพูดเลยพี่โต
ลิงกังว่ะ
อยู่ในเมืองอยู่มี
ไม่รู้จะพัง
โดนซี7มาไล่นะ
บ้านได้มาบ้านได้ ได้
อยู่บนตึกบ้านหรือ
ชิวเลยบ้านชิวเลยบ้านชิวเลย
เข้ามาได้เลยอัปเดตหน่อย
ตอนนี้ถึงแลนแดง NTR แล้ว หลังตึกแดงตอนนี้หลังตึกแดงง่ายๆเลย ตอนนี้อยู่แลนแดง NTR กำลังกลับบ้าน
มันอุ้มนอกเมืองเยอะเหรอวะแจ็ค
น่าจะเข้าบ้านไม่ได้นะบ้าน
ในเมืองเยอะไหมกูก็กดเจอนอกเมืองซะส่วนใหญ่นะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
เมืองเยอะพี่แถวเขาโคเคน
เฮ้ยฟังก่อนดิ เจอกูไหมนะ กลางหลังนะ ตอนนี้อยู่วัด
กำลังไปรับพี่ไปรับ
วัดนะ ใกล้หาดเลย
มึงไปอุ้มศพเข้าบ้านทำไมอะคาร่า
มันตอนเราตายในบ้านพี่ตอนเราตายในบ้าน
ผมแทงตายไปพี่
อยู่วัดอยู่วัด
วัด
ข้างไหนพี่ข้างหน้า
ร้านนี้แซฟรถกูคว่ำไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรมาแล้ว
ร้านในแถมคือตรงไหนวะ
พี่อยู่ร้านไอ้แซฟเลย
ร้านนี้แซฟเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย
ข้างหลังเหรอ
นี่ไงมันยิงกูเนี่ยมึงได้เสียงปืนปะ นี่ไงข้างหลังมึงข้างหลังมองนี่ข้างหลังถ้าวิ่งอยู่เนี่ย โหลข้างหลังเฮ้ยหน้าร้านไอ้แซฟมามึงตาบอดเนี่ย
พี่ตู้พี่ตู้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาหน่อยพี่เดี๋ยวอะไร ตามนะ1 ละ18พอด้วย ผบด้วยผบด้วยหลายคันตู้เยอะมาก
เอ้ยโทษโทษโทษ
ผมซื้อกล่องซ่อมคาสิโนแล้วพี่ ซื้อกล่องซ่อม
ใช่บัม
ผมล่างอยู่ข่าวหลังบ้านนะ
ที่เยอะมากเยอะมาก
นะ3 คันแล้ว เปิดให้หลุดอ่ะ
ไฮล่าขึ้นเขาอ่ะ
เพื่อนเราพี่เพื่อนเราเพื่อนเรา
แม่กูคุณรายงานเองกูโดนตำรวจไล่2 คัน ไอ้เมื่อกี้กูออกจากบ้านตอนไหนวะกูอยากรู้
สาม
ผู้หญิงอ่ะคนที่ชื่อคาร่านะผู้หญิงปะตอนที่ผมออกจากบ้านไปอ่ะ
เพื่อนบัมหน่อยดิ
เยอะมากนะตอนนี้ในเมืองอ่ะระวังนะ
เออเติมไว้
ไม่ฝั่งเขาเติมไวมากเขาขี่วนในเมืองอย่างเดียวเลยพี่
นี่คุกใหญ่รวมไหน
มันแถวบ้านเราไหม
บ้านเราบ้าน
รอ4 คันนะ
บ้านคนโคตรน้อยอ่ะพี่
เราโดน14 คนเรามีเนมอน26
โดน10 กว่าเคสอ่ะ
ช่วยได้ช่วยได้
ลากค้างลากกดค้าง
ผมจะเออแล้วพี่
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
โอ้เหลือประมาณ20กว่านาที
ปั๊มดีจีเจอเคสหนึ่ง
เออแล้วเออแล้วผมเออละ
บ้านเข้าได้บ้านเข้าได้ เดี๋ยวพวกนี้เริ่มเออหมดเดี๋ยวกูจะพาไล่เคสละมารีบมา มารวมกลุ่มใหญ่ที่บ้านให้หมด
ปั๊มดีจีเคสหนึ่งนะ
บ้านเข้าได้ใช่ไหม
ไอ้แจ็ค
ไล่หมดในเมืองอยู่
วอลเลนเจอร์ผมต้อมให้นะพี่ตู้
ใครลากอยู่เขายึกยืออ่ะ
ตูเอง
โอเค
ไปไอ้เขา
หมอตำรวจในเมืองเยอะนะเว้ยหมอตำรวจในเมืองเยอะนะกูบอกไว้ก่อนนะ
บริษัทกูเห็นว่ามันเข้ามันนี้มันหายไปไหนวะ เห็นแบบภาพ
เขาบ้านเราก็เยอะนะ
ใครมีกระสุนเยอะๆไหมขอซื้อหน่อยดิจะได้เพื่อนด้วยมีเวลาคุยเพื่อนเนี่ย
ไอ้เพื่อนรอดีกว่า
ไม่กูหมายถึงจะได้กระสุนไว้ก่อนไงจะได้เวลาไปช่วยเพื่อน
นะมันวนรอบบ้าน JK
แต่ปั๊มดีจีก็มีแต่ปั๊มดีจีอะไรเคสนะ
นี่เป็นสมุดบ้านคนรวย หักไปทาง ปั๊ม LK ปั๊ม LK
เจอเคสหนึ่ง
ในเมืองเยอะมาก มัน
ในเมืองมันมานะ
เหมือนมัน
นี่ของใครของเรา
ลองเช็คดูดีๆเห็นมันถือวิ่งเข้า
เฮ้ยตกน้ำหนึ่งเคส
ไม่เป็นศพก็นับนะไม่เป็นศพก็นับนะลองเช็คดูดีๆ
เฟรมโดนห่
ยกมาเหมือนกัน
เฟรมโดนห่อ
ถึงไม่เป็น
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ what the fuck แก๊งอื่น what the fuck
ไม่มีใคร
ไปแล้วเด้อ
ไปพวกกูยิงนะ
กูอยู่เขากลางหาดเฟรม
เออมึงมา
อุ้มอยู่นะ